ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับฟิลิปมายากล
ไม่ได้เจอกันนานเลยคำถามแรกอยากจะถามพี่ฟิลิปเลยใครจะเก็บไพ่คะที่โยน
ในช่วงที่เราไม่ได้เจอกันเลยพี่ฟิลิปก็ยังรับงานปกติอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เราก็ดูแลตัวเองเป็นหนุ่มเป๊ะมากพี่ถามได้ไหมว่าปีนี้เท่าไหร่แล้ว
แข็งแรงนะ จะใจยิดแล้วนะ
เย้ โอ้
คุณ
เด็กมากเลย
พี่ฟิลิปไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือชีวิตก็คือจะอยู่ในจังหวะตลอด
แต่ จังหวะอยู่ในอารมณ์อยู่แล้วนะครับนี่แต่ว่า
ยังเป็นจังหวะอยู่ตลอด
เวลาพี่ฟิลิปไปโชว์ที่ไหนนี่จำได้เลยเจอพี่ฟิลิปบ่อยมากจะต้องมีฟิลิปลิซ่า
อ๋อพี่ฟิลิปคะหนูไม่ใช่ลิซ่าค่ะหนูชื่อลิซี่
แต่ว่าน้องก็มีคำถามจะมาถามพี่ฟิลิปเมื่อกี้ถามผู้ช่วยหายไปแล้ว
อ๋อผู้ช่วยไปไหนสองคนพี่ฟิลิปหนูอยากถามอ่ะผู้ช่วยใส่กางเกงสั้นมากเลยอยากถามว่ากางเกงในอยู่ตรงไหนอะ กระดาษกับปากกาให้วาดรูปกางเกงในของเธอให้ดู
เกงขนาดนี้อยากรู้เกงใน
ไม่ได้จะว่าใส่ได้รู้ว่า
เหรอ
ถ้ากางเกงนอกสั้นขนาดนี้กางเกงในอยู่ตรงไหน
5 4 3มันแน่นอก
โอ้ จะเข้าจะหน้าที่หมดเวลา นี่ตั้งแต่ที่ไปยืนอยู่3 นาทีเนี่ยยังไม่เห็นรอยกางเกงในเลย
เขาใส่
นี่คือลูซ่ากับลูซี่
ลูซ่าลูซี่และลูอา เอางี้ดีกว่าเราไปพบกับลิซ่า เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยผมประกาศเรียกไอ้ ซ่าไม่ได้ประกาศเรียกสำลี
สภาพนี้ไปนอนให้รถเหยียบเลย เธอ กางเกงเขาสั้นแล้วใช่ไหมแล้วอะไรอีกนะ
อะไร
เล็มขึ้นไปให้สั้นอีกนะ
นี่กูยุ่งกับเกมเหลือเกิน
ลูกพี่ตัด
เธอ
เน้นเลยเน้นเลย
เราขอหยุดการถ่ายทำรายการแต่เพียงเท่านี้
นี่มาคุยกับพี่ฟิลิปต่อ
รวมถึงพาพี่มิ้นท์มาริวันมาด้วย
ไม่ใช่ นะฮะ พี่ฟิลิปตอนนี้เนี่ย อะไรครับ
ขอดูเอกลักษณ์ของลิซ่า
มาดูหน่อย
เวลาเรียกลิซ่าตัวจริงต้องแบบนี้
ยังไงฮะ
ลิซ่า
ใส่หัวด้วยอย่างนี้ทำได้ใช่ไหมทำได้ ลิซ่า ระวังที่คอแตก
ลิซ่าเขาไม่แต่งบอยไม่ใช่เขาต้องแต่งหญิงไม่ใช่หรอ
แต่ต้องเซ็ก น้องนี่มันจะแต่งเซ็กซี่ล่ะ
นี่ล่ะ
โอ้โห ท่านหนึ่งขนาดนี้เหรอคะ ไม่เห็นมึงฉวากแน่
ไหนถอดเสื้อนอกสิ
ต่อเสื้อนอก
เธอไม่เซ็กซี่เท่าเธอใส่เสื้อกองปลอมนะ กองในกระทรวงหลังการกระทรวงการบินไทย
พี่ฟิลิปไหนๆก็มาแล้วนะฮะมาโชว์แล้วก็มาสอนเราเล่นกลสักหน่อยได้ไหมให้พวกเราได้แบบเล่นกันบ้างขอเชิญทุกท่านเลยนะครับมา เดี๋ยวต้องสอนมันมีคนหนึ่งผมเคยดูว่าคนแบบไอ้พวกเสียบเสียบเสียบนี่มันหวาดเสียวว่ะนี่ไงกล่องนี้เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่นะฮะ